จากวันบรรจุจนบรรลุถึงวันเกษียณ แม่พิมพ์ของชาติเฝ้าเพียรสอนนักเรียนให้เป็นคนดี อ่านออกเขียนได้ก็เพราะมีครูเฝ้าคอยชี้ หลายคนได้ดิบได้ดีก็เพราะมีครูชี้นำทาง
เสมือนเรือจ้างคอยส่องทางศิษย์ที่ฝันใฝ่ คำว่าครูคือผู้ยิ่งใหญ่ เปรียบได้เหมือนคนเบื้องหลัง ทุกคนมีครูจึงสำเร็จได้ในทุกทางคารวะพระคุณเรือจ้าง รักบ่จางจากใจนักเรียน
สวัสดีค่ะครูเกต ก็ขอบคุณครูเกตนะคะที่ช่วยเหลือแล้วก็ตักเตือนสั่งสอนหลายๆเรื่องนะคะ ให้กับหนูก็เกษียณก็ขอให้ครูเกตมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมหาน้องๆนะคะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ ครูเกตก็เสียสละให้กับกลุ่มสาระมาเยอะแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาได้พักผ่อนเนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่ทำให้กับน้องๆและกลุ่มสาระนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเกตคะอูเองค่ะค่ะก็ขอขอบคุณคุณครูเกตมากนะคะที่คุณครูเกตเนี่ยให้ความรู้ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเลยค่ะจนมาถึงตอนนี้นะคะมาทำงานที่โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์แห่งนี้คุณครูก็ยังให้ความรู้อยู่เสมอนะคะคอยเป็นกำลังใจเป็นห่วงเป็นใยน้องๆทุกคนในหมวดนะคะรวมถึงระดับชั้นม.4 อย่างอุแล้วเนี่ยก็ครูเกตก็ให้ความรู้ที่ดีมากๆแล้วก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเลยค่ะขอบคุณมากนะคะคุณครู
ดีค่ะอาจารย์เกตสำหรับการเองคงต้องกล่าวคำว่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่อาจารย์เกตช่วยดูแลการตั้งแต่การเริ่มเข้ามาอยู่ในรั้วสตรีประเสริฐศิลป์อาจารย์เกตเป็นคนที่คอยแนะนำคอยบอกคอยสอนงานการและก็คอยแนะนำในทุกๆเรื่องนะคะ ด้วยเหตุนี้การก็เลยยึดอาจารย์เกตเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนและในการปฏิบัติงานในทุกๆวัน ท้ายสุดนี้ก็ขอคุณความดีที่อาจารย์เกตทำนะคะ จงช่วยเกื้อหนุนให้อาจารย์เกตและครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มีช่วงเวลาแห่งความสุขในทุกๆวัน สุขสันต์วันเกษียณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูเกตเป็นครูที่น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นพี่ที่ดีของน้องๆ คอยดูแลช่วยเหลือน้องๆ เอาใจใส่น้องๆในหมวดนะคะ ในโอกาสนี้ที่ครูเกตจะเกษียณในปีนี้นะคะ หนูก็ขอให้ครูเกตนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง เป็นสาว 2,000 ปีนะคะ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องในวาระโอกาสที่คุณครูเกตนะครับครบอายุการเกษียณราชการ กับผมและครอบครัวก็ขออำนวยอวยพรให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีแต่ความสุขกายสบายใจนะครับ แล้วก็มีโชคลาภนะครับเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูนะครับที่คอยให้การช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เอ็นดูนะครับ ให้การช่วยเหลือเราทุกๆอย่างเลยนะครับ ชาวคณิตศาสตร์ทุกๆคนนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับครูเก
สวัสดีค่ะคุณครูเกต
ต ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่โรงเรียนสตรีก็ได้ความดูแลจากอาจารย์เกตและคณะครูโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ โดยเฉพาะครูเกตช่วยดูแล ผมขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับครับ
สำหรับหนูนะคะหนูมีความประทับใจคุณครูเกตในหลายๆเรื่องเลยค่ะ คุณครูเกตเป็นแบบอย่างการทำงานที่ดี เป็นคนที่ตั้งใจทำงานทำงานออกมาเรียบร้อยมีการ active ตลอดเวลาค่ะมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาหนูรู้สึกว่าเห็นครูเกตทีไรหนูรู้สึกสดชื่นทุกครั้งเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่หนูประทับใจในคุณครูเกตก็คือคุณครูเกตเป็นคนที่มีน้ำใจกับหนูมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่หนูย้ายมาจนถึงทุกวันนี้ครูเกตคอยให้กำลังใจหนูรู้สึกว่าคุณครูเกตเป็นผู้มีพระคุณกับหนู ที่หนูไม่เคยลืมบุญคุณของคุณครูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเกตนะคะ พวกเราสามพี่น้องอยากจะพูดนะคะ ความในใจกับครูเกต จริงๆแล้วหมวดเราอ่ะก็มีครูอาวุโสนะคะ ที่ค่อยๆเกษียณไปเรื่อย
ค่อยเกษียณใช่ไหม
ค่อยๆเกษียณไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราทั้ง3คนอ่ะก็อยู่เห็นรอยต่อณตรงนั้นนะคะก็มาเป็นครูเกตนะคะ
ใช่ ครูเกต
สิ่งหนึ่งก็คือแสดงความดีใจด้วยนะคะ ที่ครูเกตได้มาถึงจุดที่เป็นความสำเร็จของอาชีพราชการครูนะคะ
อืม
ก็ยินดี แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเสียดาย
เสียดาย ใช่
ความสามารถของครูเกศ
นะคะ ที่จะเป็นครูที่ให้ประสบการณ์นะคะ
อืม
ในการมองการทำงาน ในมุมที่มันกว้างขึ้น ซึ่งวันนี้ครูเกตก็จะเกษียณไปอีกคนนึงแล้วนะคะ พวกเราก็ใจหายนิดนึงนะคะ แต่ก็ดีใจกับคุณครูเกตด้วยนะคะ ที่จะได้มีชีวิตหลังเกษียณที่ครูเกตหวังไว้นะคะ
นะคะก็ขอให้ครูเกตมีความสุขมากๆนะคะหลังเกษียณแล้วก็ มีสิ่งดีๆมาแนะนำน้องๆนะคะแล้วก็ความที่ครูเกตเป็นคนที่มีพลังมากนะคะก็ส่งมาให้น้องๆด้วยนะคะจะได้เก่งๆเหมือนครูเกตอยู่ถึง60เหมือนครูเกตค่ะ
พี่นุ่นค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะที่ครูเกตมอบให้ครูในหมวดแล้วก็คนรอบข้างนะคะแล้วก็ในแง่คิดที่เป็นคิดบวกทุกๆอย่างนะคะอยากขอขอบคุณมากค่ะรักนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูเกต
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครูเกตนะคะที่เป็นพี่ที่ดีแล้วก็ให้คำแนะนำน้องๆที่ดีเสมอมาเลยค่ะ ขอให้ครูเกตเกษียณแล้วมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะขอให้ครูเกตมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงขอบคุณสำหรับคำแนะนำต่างๆที่ผ่านมาเลยค่ะขอบคุณค่ะครูเกต
สวัสดีครับก็ขอบคุณครูเกตนะครับที่ดูแลผมตั้งแต่วันแรกที่ผมบรรจุคุณครูเกตนะครับก็ได้ให้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับในการทำงานรวมถึงผมก็เห็นคุณครูเกตนะครับเป็นแบบอย่างนะครับในการสอนหนังสือนะครับผมก็จะนำเอาไปปรับใช้ในการสอนนักเรียนต่อๆไปนะครับในโอกาสนี้นะครับที่คุณครูเกตจะเกษียณอายุราชการนะครับก็ขอให้คุณครูเกตนะครับมีความสุขมีรอยยิ้มตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
นักเรียนก็ยังคิดถึง จากใจศิษย์ครูคนหนึ่ง ผู้ซึ่งอยากไปแวะเวียน วันครูเกษียณจากราชการอำลาโรงเรียนลูกศิษย์ของครูจะเขียนชื่อครูอยู่ในหัวใจ
จากวันบรรจุ จนบรรลุถึงวันเกษียณ คำว่าครูจะไม่แปรเปลี่ยนจะเป็นแสงเทียนให้ศิษย์เรื่อยไป
ครูยังเป็นครูที่ศิษย์ทุกคนจารึกในใจ การเกษียณไม่ได้ทำให้ หัวใจ ลบความเป็น
สวัสดีครับครูเกต ก็จากที่ได้ร่วมงานกับครูเกตมาตลอดระยะเวลานะครับก็รู้สึกประทับใจครูเกตในเรื่องของ ความมีน้ำใจความช่วยเหลือแล้วก็ เรื่องของ ความใฝ่เรียนรู้ของครูเกตนะครับก็ขอให้ครูเกตนะครับที่จะเกษียณในเร็วนี้นะครับก็ขอให้ครูเกตมีสุขภาพแข็งแรง นะครับแล้วก็ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็มาเยี่ยมพวกเราชาวแมทสตรีประเสริฐศิลป์ บ่อยๆนะครับ
สำหรับอ้อนะคะขอบคุณที่อาจารย์มีสายตาที่เอ็นดูแล้วก็ แนะนำด้วยความห่วงใยนะคะก็ขอให้อาจารย์ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสวยงามตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
จากพวกเราครอบครัวโมเรืองนะคะ วันวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิขอแสดงความยินดีกับคุณครูเกษราพรด้วยนะคะ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง ว่างๆก็มาแวะเวียนเที่ยวหาน้องๆในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะครูเกตนะคะ ก่อนอื่นหนูก็ขอขอบพระคุณครูเกตมากๆนะคะ ที่คอยดูแล ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ แม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวครูเกตคอยให้คำชี้แนะต่างๆ จนให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจมากขึ้นในการทำงานนะคะ สิ่งที่หนูได้รับจากครูเกตหนูรู้สึกซาบซึ้งใจมากนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ขอให้ อำนาจคุณศรีพระรัตนตรัยนะคะดลบันดาลให้ครอบครัวครูเกตมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสันต์วันเกษียณนะคะครูเกตสวัสดีค่ะ
จากวันบรรจุ จนบรรลุถึงวันเกษียณ คำว่าครูจะไม่แปลเปลี่ยน จะเป็นแสงเทียนให้ศิษย์เรื่อยไป
ครูยังเป็นครูที่ศิษย์ทุกคนจารึกในใจ การเกษียณไม่ได้ทำให้ หัวใจลบความเป็นครู วันเกษียณไม่ได้ทำให้ หัวใจ ลบความเป็นครู